สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวมนนิชาพัฒน์มาลากิจ อยู่กลุ่ม จี สอง ขีดหนึ่ง หมายเลข ศูนย์ศูนย์สาม ผู้ที่แนะนำให้มาเรียนหลักสูตรวิทันตสมาธิรุ่นที่สอง คืออาจารย์อิสราพงษ์บุญพงษ์มณี ความรู้สึกหลังจากที่ได้เรียน ทำให้จิตใจสงบ มีความสบายกายสบายใจเพิ่มขึ้น การควบคุมอารมณ์และการปล่อยวางกับสิ่งที่มากระทบ ของตัวเองทั้งด้านจิตใจและสัง ร่างกายและจิตใจเพิ่มมากขึ้น ความมีเหตุผล ความรับผิดชอบ ความมีเมตตาเพิ่มเมื่อมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ประโยชน์ประสบการณ์และความประทับใจในการเรียน ออนไลน์ ทำให้ได้ทบทวนเนื้อหาหลักสูตรการเรียนการสอน ได้ เข้าใจและ มีความรู้ในเนื้อหาสาระของการเรียนการสอนเพิ่มมากขึ้น และก็สิ่งที่สำคัญก็คือทำให้ไม่เสียเวลาในการเดินทาง และไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเรียนการ ศึกษาของวิชาการสมาธิออนไลน์ และก็สิ่งที่สำคัญคือสะดวกสบาย การเรียนการสอนเนี่ยทำให้เราได้มีโอกาส ทำกิจกรรมอื่นๆที่เรียกว่าสามารถทำไปด้วยดีกับการเรียนการสอนด้วยค่ะ ประโยชน์ที่ได้จากการเรียนการ การเรียนสมาธิทำให้นอนหลับ คลายความกังวล จิตใจอ่อนโยนและคลายความเครียดมากขึ้นกว่าเดิม มีความรอบคอบการวางแผนทำกิจกรรมต่างๆเป็นไปด้วยดี สิ่งสำคัญสุดท้ายคือขอน้อมกราบขอบพระคุณท่าน เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ผู้ก่อกำเนิดสถาบันพลังจิตตานุภาพและเผยแผ่วิชาหลักสูตรครูสมาธิ ใน ทำให้คนไทยและคนต่างประเทศได้รู้และเข้าใจในวิชาสมาธิเพิ่มมากยิ่งขึ้น และขอขอบคุณอาจารย์อิสรพงษ์บุญพงษ์มณีผู้ดูแลสาขาสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา สองเจ็ดหก ศูนย์การเรียนรู้สู่อาเซียน อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา และขอบคุณคุณปิยรัตน์ชาญกิจจินตนา ผู้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีตลอดมา และขอขอบคุณอาจารย์อรุณวดีปรุงพลวดีผู้เป็น กำลังสำคัญในการเรียนการสอนได้สำเร็จตามเป้าหมาย และเป็นแอดมินทำให้การเรียนการสอนนี้สำเร็จสมตามเป้าหมายทุกประการค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธนัยพงษ์ตั้งโรจนขจรนะครับ อยู่ในกลุ่ม จี หนึ่ง สองศูนย์ ผู้ที่แนะนำให้มาเรียนหลักสูตรนี้คือท่านผู้ดูแลสาขาครับ อาจารย์อิสรพงษ์บุญพงษ์มณี สำหรับความรู้สึกหลังจากที่ได้เรียนนะครับ ก็คือรู้สึกว่าได้มีการทบทวนความรู้อีกครั้งหนึ่งจากที่จบครูสมาธิรุ่นที่ สี่สิบแปด แล้ว ก็ได้เข้าใจหลักสูตรมากขึ้น มีเขาเรียกว่าได้เจอกับความละเอียดในเรื่องของบทเรียนที่พระอาจารย์สอนได้มากขึ้น นะครับ แล้วก็สำหรับประสบการณ์และความประทับใจในการเรียนออนออนไลน์นี่ก็คือว่ามันสะดวกกว่าเยอะ ก็คือว่าเราสามารถที่จะเลือกเวลาที่เราต้องการเรียนได้ตัวเอง แล้วก็เลือกเวลาที่เราจะปฏิบัติได้ด้วยตัวเอง ถือว่าเป็นความที่เราสะดวกมาก สะดวกมากยิ่งขึ้น คือ ไม่ต้องจำกัดว่าต้องเป็นช่วงเวลานี้ เท่านั้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ประโยชน์ที่ได้รับจากการเรียนสมาธิก็คือว่ารู้สึกว่ามีสติมากขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ปฏิบัติได้ละเอียดยิ่งยิ่งขึ้นกว่าที่เรียนไปครั้งก่อน มากเลยนะครับ อยากขอบคุณนะฮะท่านผู้ดูแลสาขาเลยที่แนะนำให้มาเรียนหลักสูตรนี้ตลอดจนคณะ ครูพี่เลี้ยง ท่านคณาจารย์ทุกท่านที่ให้ความรู้และที่สำคัญที่สุดคือพระอาจารย์หลวงพ่อนะครับ ที่ได้คิดค้นหลักสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อเสริมสร้างให้สังคมเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นในปัจจุบันขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอมรรัตน์ นคราวงศ์ เป็นนักศึกษาหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์ อยู่ในกลุ่ม สี่ ผู้แนะนำให้มาเรียนหลักสูตร คือท่านอาจารย์อิสรพงษ์บุญพงษ์มณี ผู้ดูแลสาขา สองร้อยเจ็ดสิบหก ศูนย์การเรียนรู้สู่อาเซียนสะเดา ความรู้สึกหลังจากที่ได้มาเรียนนะคะ เป็นโอกาสดีนะคะ ที่ได้มาเรียนหลักสูตรออนไลน์ในครั้งนี้ ทำให้มีความรู้สึกมีความสุข สบายใจ แล้วก็มี มีจิตใจสงบมากขึ้นนะคะ ประสบการณ์และความประทับใจในการเรียนออนไลน์ครั้งนี้ ทำให้ง่ายต่อการจัดเวลาเรียน สามารถเรียนได้ด้วยตนเองที่บ้านหรือว่าที่ไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องเดินทาง ทำให้ประหยัดเวลาได้มาก เกิดวินัยกับตนเองในการทบทวนบทเรียน แล้วก็เกิดความตั้งใจในการเรียนทั้งปฏิบัติ แล้วก็ในการเรียนทฤษฎีในครั้งนี้นะคะ ประโยชน์ที่ได้รับจากการเรียนสมาธิในครั้งนี้ ทำให้ตัวเองมีจิตใจสงบมากขึ้น มีความสุข เกิดความสบายใจ มีสติ มีความรอบคอบในการทำงานในชีวิตประจำวัน แล้วก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันด้วยความสงบมากขึ้น ขอขอบคุณสถาบันพลังจิตตานุภาพที่เปิดหลักสูตร วิทันตศาสตร์สมาธิออนไลน์ในครั้งนี้ และขอขอบคุณท่านอาจารย์อิสรพงษ์บุญพงษ์มณี ท่านผู้ดูแลสาขา สองร้อยเจ็ดสิบหก และก็ อาจารย์ศิวนันท์บุญพงษ์มณี อาจารย์ประจำกลุ่ม อาจารย์เบญจมาศนาคหลง อาจารย์อาจหารนาคหลง อาจารย์ประจำกลุ่มที่ให้คำปรึกษาแนะนำและสนับสนุนให้กำลังใจในการเรียนครั้งนี้ และขอขอบคุณผู้ประสานงานหลักสูตรการเรียนออนไลน์ในครั้งนี้ ขอบคุณ เพื่อนกัลยาณมิตรที่อยู่ในกลุ่มร่วมกัน แล้วก็ขอขอบคุณ สิ่งที่ได้รับจากการเรียนในหลักสูตรครั้งนี้ในการปฏิบัติ แล้วก็การทำสมาธิในหลักการที่ถูกต้อง ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
น้อมแด่พระรัตนตรัยกราบนมัสการ เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสินโตร ผู้เป็นอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างยิ่งนะครับ ก็ กระผมชื่อบุญฤทธิ์บุรัตนา รหัส ศูนย์สามศูนย์นะครับเรียนวิทันตศาสตร์สมาธิรุ่นที่สอง จี สอง นะครับ ผู้แนะนำก็อาจารย์อิสรพงษ์บุญพงษ์มณีเป็นผู้ชักชวนและแนะนำเข้ามาเรียนรู้นะครับ เพื่อที่จะ ให้มีการ ได้รับความสุขความสบายใจนะครับในการเรียนรู้พัฒนาความเข้าใจความคิด การเรียนสมาธินะครับ ก็หลังจากเรียน ก็จะได้ประโยชน์ ในด้านต่างๆหลายอย่าง ตั้งแต่ความรู้สึกที่ มีจิตใจเยือกเย็นขึ้นนะครับมีเหตุผลนะครับมีเหตุผลมีความ เมตตานะครับมีความเมตตามีความละเอียดอ่อนของการใช้อารมณ์นะครับการกำจัดอารมณ์ก็จะดีขึ้นดีขึ้นมากๆนะครับ ก็อยากจะ ขอขอบคุณนะครับ อาจารย์ ผู้ที่ มีส่วนช่วยในการที่ทำให้การเรียนการสอนนี่ไปด้วยความสำเร็จไม่ว่าอาจารย์อิสรพงษ์อาจารย์ศิวนันท์บุญพงษ์มณีตลอดถึงแอดมินนะครับแอดมินที่ได้ทำหน้าที่ในการตลอดถึงพี่เลี้ยงนะครับพี่เลี้ยงของกลุ่มที่ทุ่มเทนะครับด้วยแรงกายแรงใจทำให้การเรียนการสอน ผ่านไปได้ด้วยดีถือว่าเป็นเรื่องที่ ก็ขอบคุณไว้ในโอกาสนี้นะครับ สิ่งที่ประทับใจในการเรียนนะครับในการเรียนวิทันตศาสตร์สมาธิเป็นการเรียนที่ค่อนข้างจะ สะดวกสบายนะครับเพราะว่าเรียนตอนไหนก็ได้ตามเวลาที่เหมาะสมนะครับทำให้เรามีสัจจะในการตั้งใจเรียนตั้งใจพัฒนาจิตตั้งใจ ใช้ความคิดในการ ทำสมาธินะครับเพื่อสะสมพลังจิตให้เกิดเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะ บอกกับทุกๆท่านนะครับว่า ให้ทุกท่านตั้งจิตตั้งใจที่จะพัฒนาจิตด้วยการทำสมาธิกันให้บ่อยๆเพื่อสันติสุขของโลกเพื่อสันติสุขของ พวกเราทุกคนนะครับก็ดังนั้นก็ขอขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้นะครับประโยชน์ได้รับมากมายครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอัมพรช่วยชมนะคะ เรียนหลักสูตรวิทันตสาสมาธิกลุ่ม จี สองขีดสาม นะคะ ผู้ที่นำให้มาเรียนก็คือท่านอาจารย์อิสรพงษ์บุญพงษ์มณีค่ะ ผู้ดูแลสาขา สองร้อยเจ็ดสิบหก ศูนย์การเรียนรู้สู่อาเซียนสะเดานะคะ เอ่อ หลังจากได้เรียนหลักสูตรนี้แล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองนี่เป็นคนโชคดีนะคะ ที่ได้เรียน เอ่อ รู้สิ่งดีๆนะคะ จากพระอาจารย์หลวงพ่อ แล้วรู้สึกรักประทับใจนะคะ ศรัทธาพระอาจารย์หลวงพ่อเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มอบสิ่งดีๆนี้ให้ และคิดว่า เอ่อ จะเป็นลูกศิษย์ที่ดีนะคะ ตามที่พระอาจารย์ เอ่อ ได้สอนไว้นะคะ เอ่อ ความประทับใจ ในการเรียนออนไลน์นี้ก็อย่างหนึ่งก็คือว่าการเรียนหลักสูตรออนไลน์เนี่ย มันเหมาะสำหรับคนที่มีเวลาน้อยหรือไม่ค่อยมีเวลานะคะ แต่หลักสูตรนี้ เหมาะกับหลายๆคนนะคะ ที่ว่า สามารถประยุกต์ใช้ ให้เหมาะสมกับตัวเองนะคะ เวลาที่เหมาะสมกับเราเราสามารถ เอ่อ จัดสรรเวลาได้นะ ทำให้ไม่ ไม่มีอุปสรรค ไม่มีปัญหากับหน้าที่การงาน แล้วก็การงานในครอบครัวของเรานะคะ นี่คือสิ่งที่ที่โชคดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทีนี้ประโยชน์ที่ได้รับจากการเรียนสมาธินี้นะคะ เอ่อ เพราะว่าท่านอาจารย์ก็บอกว่าหลักสูตร การเรียนสมาธิเนี่ยเป็นการสะสมพลังจิตนะคะ แล้วก็เราเนี่ยได้สร้างบุญได้สร้างกุศลข้ามภพข้ามชาติ เพราะเรานี่ต้องมาเกิดอีกหลายชาตินะคะ แล้วก็การที่เราเกิดเป็นมนุษย์นี่เราก็โชคดีแล้วนะคะ แล้วก็เรายังเกิดในพุทธศาสนาเราก็โชคดีอีกนะคะ และเรายังได้เกิดเป็น เอ่อ ผู้ที่ได้ปฏิบัติ ธรรม ได้ปฏิบัติสมาธิ เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ นี่ก็ถือว่าสุดยอดแห่งความโชคดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ เอ่อ ประโยชน์ตรงนี้เราสามารถที่จะ นำไป ใช้ให้เกิดคุณค่านะคะ มากที่สุดนะ ถ้าเราได้ปฏิบัติตามขั้นตอนของพระอาจารย์บอกนะคะ แล้วก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันในเรื่องทักษะการทำงานของเรา การทำงานของเราเนี่ย จะทำให้เรามีสติมีสมาธิ แล้วการงานนั้นจะมีคุณภาพ แล้วก็ มีความสำเร็จนะ ประสบความสำเร็จดังที่เราหวังนะ จะไม่เกิดความผิดพลาดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการอยู่รวมกันในสังคมของของของชุมชนเนี่ยนะคะ เราต้องอยู่กับคนหลาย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 หมู่หลายกลุ่มนะคะ บางที อารมณ์บางอย่างเราไม่พึงประสงค์นะคะ แต่เราสามารถใช้ความอดทนนะคะ ที่พระอาจารย์หลวงพ่อเคยสอนให้นะคะ เราก็เออ เรานำมาใช้แล้วรู้สึกว่าเราเราก็ทนได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ใครๆก็ สามารถ เจอแล้วก็แก้แก้ปัญหาได้นะคะ ในฐานะเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์เราก็ ต้องทำสิ่งนี้ให้ได้นะคะ แล้วอย่างหนึ่ง การที่ เราได้เรียนสมาธิตรงนี้ เราสามารถ ไปแนะนำผู้ที่อยู่ใกล้ชิด หรือผู้ที่ต้องการสนใจนะคะ ได้ไปบอกเขาให้ได้เจอสิ่งดีๆ เหมือนกับที่เราเจอบ้างนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเป็นที่สุด นะคะ ก็คือต้องขอบคุณพระอาจารย์หลวงพ่อค่ะ ที่ที่มอบสิ่งดีๆให้ลูกศิษย์ลูกหาของท่านทุกท่านนะคะ ได้ได้เจอกับสิ่งดีคุณมีคุณค่านะคะ ท่านเป็นปูชนียบุคคล ที่ ควรจะยกย่องเป็นอย่างยิ่งนะคะ ไม่มีใครที่เป็นผู้ให้ มากถึงขนาดนี้นะคะ สำหรับพระอาจารย์เนี่ย ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนก็ควรจะน้อมและก็สักการะท่าน นะคะ เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งต้องขอขอบพระคุณท่านอิสรพงษ์ บุญพงษ์มณี ผู้ดูแลสาขาสองร้อยเจ็ดสิบหก ผู้ช่วยผู้ดูแลสาขา เอดมิน ครูผู้เลี้ยงทุกท่านนะคะ ที่คอยดูแลสนับสนุนเอาใจใส่นะคะ นักศึกษาทุกท่านด้วยดีเสมอมา ในการนี้ก็ขอโมทนาสาธุ
ครับ ผมบุญเลิศ ฟงทวีทรัพย์ ชื่อเล่นชื่อฉินนะครับ ก็อยู่ จี สอง ขีดสาม ศูนย์การเรียนรู้อาเซียนสะเดานะครับ ผู้ที่แนะนำมาเรียนในครั้งนี้ก็คือนายธนายพงศ์ตั้งรุจขจรหรือเม้งนะครับ เป็นคนโทรแจ้งข่าวว่ารอบนี้จะมีการสอนวิทยาศาสตร์สมาธิออนไลน์ ผมก็ตัดสินใจสมัครเรียนมาครับ ก็สิ่งที่ได้รับ ความรู้สึกก่อนนะครับ ความรู้สึกที่ได้รับจากการเรียนในครั้งนี้ก็รู้สึก มันเป็นการเรียนแบบออนไลน์ ซึ่ง มันก็จะได้ feeling ของการที่เราเหมือนเราดู YouTube แล้วก็ได้มีคนทั้งทั้งแบบ สอนแบบเต็มกับสรุปในคราวเดียวทำให้การเข้าใจเนี่ยผมว่า ง่ายขึ้นครับ อีกทั้งมีการเล่นแบบ เล่นซ้ำได้ในส่วนที่เราไม่เข้าใจอย่างเงี้ยครับ ค่อนข้างจะมีประโยชน์ ในส่วนของหัวข้อยากๆ ผมว่าผมค่อนข้างชอบครับ ในส่วนของประสบการณ์และความประทับใจในการเรียนในครั้งนี้นะครับ ที่ผมประทับใจมากๆก็น่าจะเป็นของ เรื่องของการความรู้ของสมาธิที่ ได้รับ ในในการเรียนอย่างเช่นการสมาธิ ประเภทสมาธิธรรมชาติ ธรรมชาติก็คือคนที่นอนก็จะได้รับพลังสมาธิจากธรรมชาติ ส่วนสมาธิสร้างขึ้น ก็หลวงพ่อจะสอนการเดินจงกรมนั่งสมาธิ ครับ คราวนี้มันส่วนของประโยชน์ประโยชน์ที่ผม มีการนำประโยชน์ไปใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองนะครับ ก็อย่างสายงานที่ผมทำอยู่อย่าง งานล่าสุดก็จะเป็น Software Develop งาน Software Develop ก็จะเป็น งานที่ผูกพันของการ ใช้ความคิดนะครับ ความคิดในการพัฒนาระบบ ผมก็จะใช้ พลังสมาธิในการจัดระเบียบความคิดของตัวเอง ว่าเราจะต้องทำลำดับความคิด ตัวไหนก่อนเพื่อมามาสร้างระบบครับ ตรงนี้ค่อนข้างช่วยผมได้เยอะครับ อันนี้ความความเห็นส่วนตัวครับ มาในส่วนของ สุดท้ายนะครับ ก็อยากจะขอขอบคุณทางคณะครูพี่เลี้ยง ที่ช่วยกันดูแล พวกที่มาเรียนอย่างพวกเรานะครับ และสุดท้ายอยากขอบคุณนายธนพงษ์ตั้งโลกขจรหรือมิ้งนะครับ ที่ชวนมาเรียนในคราวนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุรสวดี ชัยสวัสดิ์ อยู่กลุ่ม จี สอง ขีดสอง ค่ะ ผู้ที่แนะนำให้มาเรียนนะคะ ก็คืออาจารย์อิสระพงษ์บุญพงมณี ผู้ดูแลสาขา สองร้อยเจ็ดสิบหก ศูนย์การเรียนรู้สู่อาเซียนสะเดา และ อาจารย์ศิวนันท์บุญพงมณี ผู้ช่วยผู้ดูแลสาขา สองร้อยเจ็ดสิบหก ศูนย์การเรียนรู้สู่อาเซียนสะเดา ความรู้สึกหลังจากที่ได้มาเรียนนะคะ ก็ รู้สึกมีความประทับใจแล้วก็โชคดีที่ได้มารู้จักหลักสูตรการเรียนสมาธิ หลักสูตรวิทยาศาสตร์สมาธิออนไลน์ค่ะ ซึ่งมีความทันสมัยไฮเทค เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่ไม่มีเวลานะคะ แล้วก็ประสบการณ์และความประทับใจที่ได้จากการเรียนออนไลน์ในครั้งนี้นะคะ ก็คือ รู้สึกอบอุ่นตั้งแต่อาจารย์ประจำกลุ่ม แล้วก็พี่เลี้ยงที่ดูแลนักศึกษา มีการคอยติดตามทุกอย่างค่ะ แล้วก็คอยแนะนำค่ะ แล้วก็ประโยชน์ที่ได้รับจากการเรียนสมาธินะคะ อย่างแรกก็คือได้รับความสงบ แล้วก็การมีสติในการทำงานค่ะ ทำให้เกิดความรอบคอบในการทำงาน ทำให้งานที่ออกมามีประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากขอบคุณ หลวงพ่อวิริยังศิรินทโลนะคะ ที่ ให้ มีการเรียนหลักสูตรสมาธินี้ขึ้นมาทำให้ดิฉันได้รู้จักหลักสูตรนี้ค่ะ แล้วก็ ขอบคุณอาจารย์อิสระพงษ์บุญพงษ์มณี และอาจารย์ศิวนันท์บุญพงษ์มณีนะคะ ที่คอยแนะนำแล้วก็ทำให้รู้จักหลักสูตรนี้ และทำให้มี ความเข้าใจในเรื่องสมาธิที่มากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชมพูนุช ศศิธรค่ะ อยู่กลุ่ม จี สองขีดห้า ค่ะ ผู้แนะนำให้มาเรียนคือร้อยตำรวจตรี
ธนัท พัฒนคตค่ะ
ความรู้สึกหลังจากที่เรียนนะคะ รู้สึกว่ามีความสุขนะคะ แล้วก็ เอ่อ ใช้ชีวิตในประจำวันเนี้ย รู้สึกเรามีสติสมาธิ แล้วก็รู้สึกมีพลัง มีกำลังใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นค่ะ ส่วนประสบการณ์และความประทับใจในการเรียนออนไลน์ในครั้งนี้นะคะ ก็รู้สึกว่า สำคัญเลยก็คือสะดวกมากนะคะ สะดวกก็คือเราสามารถ manage เวลาในการเรียนในครั้งแต่ละครั้งได้ ความประทับใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ เอ่อ รู้สึกว่าการที่เราเรียนเนี่ยค่ะ มันทำให้เรามี สมาธิ มี รู้ความรู้สึกดี คิดบวกกับการใช้ชีวิตค่ะ คือนอกจากที่เรียนสมาธิแล้วเนี่ย หลวงพ่อก็จะมีเรื่องเล่า อะไรตลกๆ มีอะไรให้เราแบบว่าได้มีความสุขในชีวิต มากขึ้นค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนบางครั้งเนี่ยค่ะ คำถามที่เราเจอเหมือนเวลาเราปฏิบัติค่ะ เราได้เจอคำ คำถาม เรามีคำถามในใจ เราพอเรียนไปอะค่ะ อ่า มันก็บังเอิญมากเลยก็คือ ผู้ที่เรียนด้วยกันใน ใน เอ่อ ออนไลน์อะค่ะ ก็จะถามคำถามหลวงพ่อ แล้วก็เป็นคำถามที่เรา ต้องการคำตอบพอดี ว่าเรา เอ๊ะ เราเจออันนี้นะ เราเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลวงพ่อก็ได้ตอบ ทำให้เรากระจ่าง แล้วก็เข้าใจมากขึ้นค่ะ ส่วนประโยชน์ที่ได้รับจากการเรียนนะคะ ก็คือทำให้เราเนี่ยค่ะ มีสมาธิ มีสติ มีกำลังใจในการทำงาน การใช้ชีวิตเรารู้สึกว่าเราสามารถ control ควบคุมอารมณ์ ควบคุมความคิด ควบคุมการกระทำหลาย ๆ อย่างให้มันดีขึ้นได้ค่ะ แล้วก็รู้สึกบางครั้งเราก็จะทำให้เราแบบปล่อยวางมากขึ้น บาง อ่า หลาย ๆ ครั้งที่หลวงพ่อ ทุกคนมีคำถามหลวงพ่อก็บอกว่าบางอย่างเราอย่าไปยึดติด พอเราพอได้ยินคำตอบแบบนี้เราก็ทำให้เราเนี่ยมันสบายใจแล้วก็คิดบวกมากขึ้นค่ะ ก็อยากขอบคุณสถาบันคณาจารย์ครูพี่เลี้ยงและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกๆท่านในการจัดให้มีการอบรมหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์ค่ะ และก็ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรที่ได้จัดหลักสูตรและ เอ่อสถาบันนี้ขึ้นมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปิยรัตน์ชันกิจจินตนาค่ะ เป็นนักศึกษา หลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิออนไลน์ของสาขา สองร้อยเจ็ดสิบหก ศูนย์การเรียนรู้สู่อาเซียนสะเดานะคะ อยู่ กลุ่ม จี สอง ห้า รหัส ศูนย์แปดสี่ ค่ะ ก็ผู้แนะนำเนี่ยคือ ผู้ดูแลสาขานะคะ ท่านอิสรพงษ์บุญพงษ์มณี ความรู้สึกหลังจากที่ได้มาเรียน เราทำให้เราสามารถเข้าใจเนื้อหาที่เราเคยเรียนมาในหลักสูตรครูสมาธิ ทำให้มีความเข้าใจมากขึ้นนะคะ เราและเราก็มีโอกาสได้ปฏิบัติทั้งเดินจงกรมและนั่งสมาธิมากขึ้น ก็ทำให้การพัฒนาของเราได้ระดับหนึ่งนะคะ ประสบการณ์และความประทับใจในการเรียนออนไลน์นี่ก็คือเราสามารถจัดสรรเวลาได้อย่างลงตัว เราสามารถไปทำอย่างอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ออนไลน์ หรือว่าจะไป ทำธุรกิจทำกิจกรรมส่วนตัวได้นะคะ เราสามารถมารีรัน มาฟังย้อนหลังและได้ฟังได้หลายครั้งด้วยนะคะ เพื่อความเข้าใจมากขึ้น ประโยชน์ที่ได้รับจากการเรียนสมาธิตั้งแต่ที่ได้เรียนมาเนี่ย ทำให้เรา การมีหิริโอตตัปปะในในใจเราอะค่ะ มีเป็นไปโดยอัตโนมัตินะคะ การมีศีลมีธรรมในใจ มันก็จะเป็นไปโดยอัตโนมัติเช่นกัน สามารถปล่อยวางในสิ่งและอุเบกขาในสิ่งต่างๆที่มา ที่มาที่เราได้สัมผัสเนี่ย มันจะไม่กระทบถึงความรู้สึกของเรานะคะ แล้วก็ทำให้เรามีความเมตตา มีความรับผิดชอบ แล้วก็มีเหตุผลนะคะ มากขึ้นค่ะ ตั้ง อยากจะขอบคุณนะคะ ขอบคุณและในความเมตตาของ พระอาจารย์หลวงพ่อนะคะ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ที่ได้ จัดสรรหลักสูตร ที่มีประโยชน์และมีคุณค่ามหาศาลแก่ มวลชาวโลกเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณในความเมตตา ของท่านเจ้าคุณพระราชปัญญาวชิโรดมนะคะ ที่เป็นตัวแทนสานต่อในโครงการนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านอาจารย์ดรดาวน้อยสุทธินิพาพันธ์นะคะ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ดูแลสาขา ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่เมตตานะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้ ร่วมเรียนในหลักสูตรนี้นะคะ ขอบพระคุณอนุโมทนาสาธุค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสกาวรัตน์ กาญจนะแก้วนะคะ อยู่กลุ่ม จี สอง ห้า ค่ะ ผู้ที่แนะนำให้มาเรียนคือคุณกัจฉยาก้องธำรงวสุค่ะ ความรู้สึกจากการที่ได้เรียนสมาธิทำให้รู้สึกศรัทธาในพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโลค่ะ ที่ท่านเมตตาเขียนหนังสือเกี่ยวกับสมาธิให้เราได้เรียนรู้ ให้เรารู้ถึงขั้นตอนและวิธีการเดินจงกรมและนั่งสมาธิ รู้ถึงเหตุผลของการนั่งสมาธิ รู้ถึงคุณและโทษของการนั่งสมาธิ ตลอดทั้ง ทำให้เรารู้ถึงวิธีการแก้ไขและป้องกันการนั่งสมาธิให้ไปในแนวทางที่ถูกต้องด้วยค่ะ ประสบการณ์และความประทับใจในการเรียนออนไลน์ การเรียนออนไลน์นี้สะดวกมากเลยนะคะ ในการเรียนนี้จะเรียนเวลาไหนก็ได้ ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง แปดโมงเช้า เมื่อเรียนแล้วก็สามารถย้อนกลับมาเรียนใหม่ได้ด้วยนะคะ ประโยชน์ที่ได้จากการเรียนสมาธิ ในด้านการงานสามารถคิดและแก้ไขปัญหาต่างๆ ลดการข้อบกพร่องได้ นอกจากนี้สมาธิยังทำให้จิตใจเราสงบ มีความสุข ความสบาย ความคิดที่รอบคอบ ระงับอารมณ์ มีจิต เมตตา จิตใจอ่อนโยน สิ่ง ทั้งหลายเหล่านี้นะคะ จะหาที่ไหนไม่ได้ค่ะ นอกจากสมาธิค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ พระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อ วิริยังสิรินทโล ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ และขอขอบคุณอาจารย์อิสรพงษ์ บุญพงษ์มณี ผู้ดูแลสาขา สองเจ็ดหก ผู้ศูนย์การเรียนรู้สู่อาเซียนสะเดา ผู้ช่วยผู้ดูแลสาขาคณาจารย์ ครูพี่เลี้ยงที่ให้ความช่วยเหลือ และเป็นกัลยาณมิตรที่ดีตลอดมา ท้ายที่สุดนี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้อาจารย์ คณาจารย์ ครูพี่เลี้ยง และนักศึกษาทุกท่าน มีความสุขความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม สวัสดีค่ะ
อรุณทอแสง เพราะความแข็งแรงภายใน อรุณทอแสง มีเปลี่ยนแปลงมีจิตแจ่มใส อรุณทอแสง มีนายแหนงร่วมแรงร่วมใจ พลังยิ่งใหญ่ รวมใจชาวเราที่มาความรักแรกเริ่มเหมือนเพิ่มฟ้ากว้างสาดแสงสว่างส่องทั่วพระสุธาภูเขาขวางกัน ไม่หวันอุราสองเท้าฟันฝ่า ทำสมาธิ ที่ดอยอินทนนท์